หมดตัวใช้เงินเก็บเพื่อประคองชีวิต โจนัส แอนเดอร์สัน อดีตลูกทุ่งดังรับตกต่ำ คิดกลับบ้านเกิด ชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนที่คลั่งไคล้หลงไหลในความเป็นไทย และมีหัวใจรักเพลงลูกทุ่ง สำหรับนักร้องหนุ่มโจนัส แอนเดอร์สัน ที่ล่าสุดออกมาเปิดใจยอมรับกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ว่าตัวเองเป็นนักร้องตกอับ ที่ผ่านมาต้องใช้เงินเก็บเพื่อประคองชีวิต แต่สุดท้ายก็ติดลบ จนคิดจะกลับบ้านเกิดไปอยู่สวีเดน เขาบอกว่าเราตกอับ พาดหัวซะแรงเลยนะ เอาเป็นว่าไม่ปฏิเสธดีกว่า ผมยอมรับได้ เพราะเราตกต่ำแค่ไหนมีทางเดียวคือขึ้น เงินเก็บหลักล้านหมดเลยไหม ก็มีติดลบบ้าง แต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายหาทางใช้คืนได้ ซึ่งก็ต้องมีการหยิบยืมได้บางส่วน แต่ที่ยืมมาก็คืนได้หมดแล้ว ก็ลุกขึ้นยืนใหม่ได้ แต่เหนื่อยครับ ผมคิดว่ามันเป็นมหาลัยเรา เป็นสูตรใหม่สำหรับเรา เพราะว่าจากที่เราเคยสุด หนึ่งที่มันโอเค เรารู้แล้วว่ามันค่อนข้างเป็นมวยเกี่ยวกับการร้องเพลง ทำเพลง แต่พอมาเจอวิกฤตที่เราไปต่อกับตรงนั้นไม่ได้ เราก็ต้องแอคทีฟตัวเอง มาฝึกตัวเองนอกเหนือจากพื้นฐานหลักที่เราทำมาเป็นสิบปี ทำไมไม่กลับไปสวีเดน ชาวสวีเดนก็จะมีสิทธิบางอย่างเกี่ยวกับสวัสดิการ ก็สารภาพว่าคิดเหมือนกัน ถ้าอีกหน่อยคงจะเก็บกระเป๋า เพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ได้อยู่รอด ก็มีแอบคิดอยู่ว่ามันใช่ไหม อยู่ไปก็เสียขวัญกำลังใจ แต่มันคิดไปได้แป๊บเดียว มันก็มีทางไปอยู่แล้ว ซึ่งมันจะมีสิ่งที่เข้ามาในชีวิตสร้างกำลังใจให้กับเราไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งก็คือในช่วงของโควิด มันเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีโจนัสในวงการบันเทิง ก็เกิดไอเดียว่าจะทำผลงานบางอย่าง ทำคอนเสิร์ตฉลอง แต่ในเมื่อทำไม่ได้ มันก็ต้องมีหาวิธีไป บังเอิญว่าเรามีจังหวะได้งานผลิตสื่อโฆษณาให้กับประเทศลาว ในเวลาเดียวกัน เราก็มาทำเพลง ยี่สิบ ปีโจนัส ก็สามารถเซฟค่าใช้จ่ายในการเอาสองอย่างมาถ่ายเพื่อลดค่าใช้จ่าย ก็รู้สึกว่ากำลังใจมา และตั้งฉายาใหม่ให้กับตัวเองว่าเป็นฝรั่งคลั่งไคล้ เส้นทางลูกทุ่งของโจนัส ส่วนตัวคิดว่าสถานการณ์โควิดมันจะย่ำแย่แค่ไหน แต่เราก็คงจะไม่อดตายในเมืองไทย เพราะคนไทยพร้อมที่จะต้อนรับและดูแล ซึ่งเราก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะต้องมาเป็นศิลปินในเมืองไทย แต่ผมเป็นคนชอบร้องเพลงชอบภาษา ผมก็ฝึกสองอย่าง ถึงว่าเป็นฝรั่งร้องเพลงไทยยากแล้ว แต่ผมมาเป็นฝรั่งที่ร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ถือว่าบังเอิญมากๆ ไม่ได้คิดว่าจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ แต่ตอนนั้นทางเจ้าภาพขอเพลงลูกทุ่งมา เราก็เลยแอบกังวลไม่น้อย แต่ก็ต้องเอาใจเจ้าภาพทำออกมาได้สำเร็จ ยี่สิบสอง ปีถามว่าในวงการเพลงให้อะไรกับเราบ้าง ให้ทุกสิ่งที่เป็นเราจนถึงทุกวันนี้ ให้โอกาสที่เราจะสามารถภาคภูมิใจสร้างประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ภูมิใจตรงที่ว่าคนไทยต้อนรับก็โอเคแล้ว แต่มันมีสื่อเมืองนอก